ที่โรงเรียนนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มางานบุญจ้า มางานบุญกับลูกกับหลานกับน้องสาวละโอ้ยกับพี่น้องเบิดบ้านล่ะ <laughs> งานทำบุญ ทำบุญอันทำบุญเพื่อเดินทำบุญแจกข้าวเนาะทำบุญ แจกข้าวทำบุญกฐินทำบุญหาคุณลุงจ้า กำลังนั่งกินข้าวจ้าเอาลุงติงบ่กินข้าวก่อนบ่ เอา บ่ จ้า โอ้ยใส่นอหลานใส่แหม่ เอาหันหน้าขึ้นนี่ครับ
คุณแม่หันหน้าเบิ่งคุณแม่อุ้ยอุ้ย
หันหน้าเบิ่งกล้อง แซ่บไหมแซ่บไหม ฮะ เบ้ยแซ่บ แซ่บหลายแซ่บบ่แม่นแซ่บเขาได้แซ่บน้ำโคก มื้อนี้ย่ายุ่นมา จอยงานทำบุญจ้า ช่วยงานทำบุญ โอ้ยผู้เอารางวัลมาให้ก็มีเด้นี่ เพิ่นผู้เอารางวัลมาให้
อุทิศส่วนหาเพิ่นนะครับ ผู้ที่มีบุญคุณ
บ่ได้นั่งอยู่กับที่เลยถ่ายรูปนี่บ่ได้ลุกไปทางอื่นเลย <laughs> ลุกไปฮ้อนไหมเนาะเหงื่อแตกนี่หั่น อย่ายืนตีงทิ้งละเหงื่อแตกกะสะเด้อ เพิ่น
คุณแม่
สาวเสิร์ฟคนสวยแม่ สาวเสิร์ฟคนสวย สาวเสิร์ฟคนสวยเห็นแตะกลาง ข้าตะเสิร์ฟ
ซึ่งเป็นแม่
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ